สวัสดีครับ วันนี้หม่ำจังครับมาทำข้าวหมูแดงกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหมักหมูแดงกันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้นี่ครับ อึ๊บ เป็นหมูสันในนะครับ ประมาณโลหนึ่ง ส่วนเครื่องหมักหมูแดงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ซอสมะเขือเทศกระป๋องนะครับ ใช้ประมาณนี่ฮะแบบนี้ แล้วแต่ยี่ห้อ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยนะครับ ต่อมาครับก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องให้ดูนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามีเหล้านะครับ ใส่เหล้าสีไปสักหน่อยนะครับ สักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเกลือป่นนะฮะสองช้อนชานะฮะซีอิ๊วขาวสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราอันนี้เราเตรียมละ ใส่ถ้วยที่จะหมักนะครับ แล้วก็เนื้อของเรานะครับ เอาส้อมจิ้มจิ้มด้วยนะครับบริเวณเนื้อ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ อันนี้เราใส่ตัวซอสมะเขือเทศไปแล้วนะฮะน้ำตาลทรายนะครับ เราใส่เหล้าไปสักสองช้อนโต๊ะนะครับถัดมาครับก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับเหล้าไม่มีเหล้าสีก็เอาเหล้าขาวก็ได้นะครับ ต่อมาก็ใส่เกลือป่นนะครับสองช้อนชาก็คนทุกอย่างผสมเข้ากันครับ เดี๋ยวจะมาหมักหมูแดงกันนะฮะ เราใช้เวลาหมักประมาณสองชั่วโมงนะครับ ใส่เนื้อหมูสันในของเราลงไปเลยนะครับ ครับก็คลุกเคล้าตัวซอสน้ำหมักของเรานะครับ กับตัวหมูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราหมักไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะฮะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการหมักหมูแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปสำหรับการทำข้าวหมูแดงกันครับนะครับ เราก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูแดงของเรา เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันนะครับ หรือจะเอาไปย่างก็ได้นะครับ ปิ้งย่าง ไปดูกันครับ ก็วางใส่ถาดไว้เลยครับ นี้ตั้งโปรแกรมเตาอบไว้นะครับ เป็นทั้งปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ใส่เข้าไปเลยครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นี่นะครับ หมูแดงเราลองเอามาดูครับ นำออกมาจากเตาอบน่าทานมากครับ ถ้าบ้านใครไม่มีเตาอบก็นำไป ย่างไปปิ้งได้นะฮะ เตาถ่านธรรมดาเนี่ยแหละครับ เราก็เช็คดูครับว่าสุกเรียบร้อยหรือยังนะครับ นะครับ วันนี้มาทำ เป็นน้ำราดข้าวหมูแดงนะครับ สูตรน้ำราดข้าวหมูแดงคุณแม่นะฮะ ก็ใช้อันนี้เป็นน้ำซุปครับ น้ำซุปต้มกระดูกไก่เนี่ยนะครับ ประมาณ สามถ้วยครึ่ง สี่ถ้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีเหมือนเดิมนะฮะ ที่ทำ สูตรหมักหมูแดงนะครับ ก็คือ เจ้ามะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศกระป๋องเนี่ยนะครับ ใช้ครึ่งถ้วยฮะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ แล้วก็ ส่วนผสมถัดไป เกลือป่นครับ นี่เกลือนะครับ สองช้อนชาครับผม มีน้ำตาลทรายครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะฮะ อันนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี อบเชยกับดอกโป๊ยกั๊กครับ อันนี้เราซื้อเป็นเหมือน ผงพะโล้สำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวไปอังไฟอังไฟให้มันหอมๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีพริกไทยป่นครับ <coughs> พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชานะฮะ อ้าวนี่มันออริกาโน่นี่ หยิบผิดครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จริงมันคือพริกไทยครับ หยิบใส่ขวดออริกาโน่ไว้นะครับ ก็นอกจากนั้นก็มีซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วหวานนั่นเองนะครับ อันครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พวกนี้เดี๋ยวรสชาติเราปรุงเอา มีงาขาวครับ งาขาวเอาไปคั่วนะฮะ แล้วก็อันนี้ ผมตำบดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ <coughs> แป้งข้าวโพดครับ แป้งข้าวโพดก็ครึ่งถ้วยครับ นี่แป้งข้าวโพดนะครับ น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับ เราอบเชยครับ มาอังไฟอย่างเงี้ยครับ อ่อนๆนะฮะ มันจะได้หอมๆขึ้นมานะครับ นะครับ เมื่อกี้เราเอาอบเชยไป อังไฟกลิ่นหอมฉุยขึ้นมาเลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามา นำส่วนผสมที่แนะนำเมื่อกี้นะครับ ใส่รวมกันในหม้อซุปของเราเลยนะครับ เดี๋ยวทวนนะฮะ ก็มีซอสมะเขือเทศนะครับ ที่เป็น ซอสมะเขือเทศกระป๋องนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะฮะ น้ำตาลทรายครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับ เกลือป่นครับ สองช้อนชา <coughs> ใส่ลงไปเลย พริกไทยป่นครับ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำนะครับ หรือซีอิ๊วดำหวานเนี่ยนะฮะ ครึ่ง ช้อนโต๊ะนะฮะ หรือประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้นะครับ
หมดเลยค่ะ
งาขาวครับ คั่วบดนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ งาขาวนี่เอามาคั่วแล้วพอบดแล้วมันจะหอมมากฮะ ใส่แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ก่อนนำไปตั้งไฟ ลืมนะครับ ก็มี โป๊ยกั๊ก ตอกโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะฮะ ที่เราไปอังไฟเมื่อกี้ใส่ลงไปด้วยครับ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันครับ นำน้ำซุปที่ผสม เครื่องต่างๆนานาเมื่อกี้นะครับ มาตั้งไฟเลยครับ เดี๋ยวรอให้เดือดครับผม แล้วค่อยนำแป้งไปผสมน้ำซุปมาใส่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ชิ้นใหญ่ไปช้า
เริ่มหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บหนึ่งฮะ นี่เราก็คนๆไปสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ พอเริ่มจะเดือดแล้วเราก็เตรียมนี่ครับ แป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาผสมกับน้ำซุปครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ แป้งก็คนให้ละลายก่อนนะครับ คนไปด้วยแล้วก็ เทแป้งใส่ลงไปครับ มันก็จะเริ่มหนึบๆขึ้นมาเลยครับ ทำลักษณะคล้ายๆตอนเราทำราดหน้านะฮะ น่าทานครับ หอมมากเลยครับตอนนี้
ไปนะ
นะครับ เราก็จะได้น้ำราดข้าวหมูแดงร้อนๆนะครับ น่าทานมากครับ ไปลองทำดูนะฮะ สำหรับสูตรน้ำราดข้าวหมูแดงของคุณแม่ตุ๊กตาครับ นะครับ มาทำน้ำจิ้มข้าวหมูแดงกันนะครับ เราก็เริ่มจาก นำน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ถ้วยไว้นี่ประมาณ สามส่วนสี่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปครับ เริ่มจากตัวของซีอิ๊วดำนะครับ แบบเค็มนะครับ ครึ่งถ้วย ใส่ลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันฮะ อันนี้คือน้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยครับ คนครับ ทำง่ายมากครับ สำหรับน้ำจิ้มข้าวหมูแดงนะครับ สูตรนี้อร่อยนะ คุณแม่ทำประจำนะฮะ คนให้น้ำตาลเริ่มละลายครับ ให้น้ำตาลละลายนะครับ สูตรเด็ดก็ต้องชิมฮะ ว่ารสชาติได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า คนครับ คนครับ ที่สำคัญอีกอย่างฮะ เราเตรียมนี่ไว้แล้วครับ
ใส่เลยใส่เลยก็ได้
พริกชี้ฟ้านะครับ ประมาณครึ่งถ้วยฮะ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ทำง่ายๆอย่างนี้ฮะ สำหรับน้ำจิ้มข้าวหมูแดงนะครับ แล้วก็ปรุงครับ ปรุงรสแล้วก็ชิมฮะ อันนี้เดี๋ยวเราคนๆให้ละลายแล้วเราชิมครับ ว่าได้รสชาติที่ต้องการแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วค่อยมา
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ นี่ครับ เห็นกันชัดๆ น้ำจิ้มข้าวหมูแดงครับ สูตรง่ายๆอย่างนี้ครับ ลองไปทำดูนะฮะ สำหรับคนที่จะทำข้าวหมูแดงทานกัน หั่นหมูแดงเลยครับ เดี๋ยวเราเตรียมเสิร์ฟแล้วฮะ ตอนนี้ก็ไปมีทอดกุนเชียง มีไข่ต้มด้วยนะครับ เครื่องเคียง เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> สำหรับข้าวหมูแดงของเรานะครับ ก็ นี่ครับ กินกับกุนเชียงด้วยนะฮะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยครับ แล้วก็มีน้ำซุปนะฮะ แล้วก็ มีน้ำจิ้มข้าวหมูแดงของเรานะครับ ลองไปทำดูครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ